เอ้ยน้องโคตรน่ารักเลย สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับกับ LeeLa Channel กับการอัปเดตครั้งใหม่ของเกม King's Raid นะครับต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับก็จะมีระบบที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับก็คือระบบ Lilraider นะครับเป็นนักรบตัวน้อยที่สามารถช่วยเพิ่ม stat ให้กับผู้เล่นที่มีนักรบตัวน้อยอยู่ในทีมนะครับ สำหรับการปลดล็อกคอนเทนต์นี้นะครับเพื่อนๆก็จะต้องผ่านตัว chapter นะครับเป็นโหมดเนื้อเรื่องปกตินะครับคือ 1/7 ซะก่อนนะครับถึงจะมีระบบ Lilraider นะครับเข้ามาให้เพื่อนๆเนี่ยได้เก็บสะสมตัวนักรบตัวน้อยนะครับพอคอนเทนต์เนี่ย unlock แล้วนะครับก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมนะครับบ้านของ Lilraider ได้นะครับ โดยการได้ Lilraider นะครับก็สามารถได้รับฟรีนะครับทุกวันนะครับในการมาเข้าที่เครื่อง Incubator นะครับกดรับฟรีได้ 1 ตัวนะครับ การรับนะก็จะเป็นระดับสุ่มนะครับถ้าเกิดได้ตัวฮีโร่ที่ไม่ซ้ำนะครับก็จะได้ Lilraider เข้ามาเป็นเพื่อนร่วมทีมนะครับเราสามารถเข้ามาดูได้เลยนะว่าเรามี Lilraider สะสมเนี่ยเป็นตัวไหนบ้างนะครับอันนี้เลยนะครับทั้งหมดที่ผมได้รับนะครับก็จะมีตั้งแต่ระดับนะครับสีฟ้านะครับก็คือระดับ Rare นะครับส่วนระดับสีม่วงนะครับก็จะเป็นระดับ Heroic นะครับ แล้วก็ระดับสีแดงก็จะเป็นระดับ Ancient นะครับ ระดับสูงสุดเลยนะครับที่เป็นระดับ นี่เลยครับ Legendary นะครับจะเป็นระดับสีทองนะครับก็จะมี Lilraider นะครับแต่ละตัวแต่ละตัวนะก็จะมีความสามารถแตกต่างกันนะครับการที่มี Lilraider ร่วมทีมนะครับเราก็จะได้รับความสามารถของ Lilraider นะครับมาเป็น buff นะครับให้กับตัวละครทุกตัวใน ID เราเลยนะครับสมมุติว่าเราได้เป็นเพื่อนกับ Sanadas นะครับเราก็จะได้ทำ damage กับ Sanadas เนี่ยแรงขึ้น 1.5% นะครับซึ่ง buff ตัวนี้เนี่ยก็จะส่งผลกับทั้งทีมของเราเลยนะครับ ถ้าเกิดเราได้รับนักรบตัวน้อยโพเทนัสนะครับเราก็จะได้ทำ damage กับโพเทนัสเนี่ยแรงขึ้น 1.5% เหมือนกันนะครับความสามารถแต่ละอย่างนะครับก็สามารถกดคลิกเข้ามาดูได้เลยนะครับในที่ Lilraider Index นะครับตรงนี้นะครับ สำหรับการได้รับ Lilraider อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับก็สามารถเข้ามารับได้ที่ตัว Rider Summon นะครับโดยสามารถ Summon แบบธรรมดานะครับ250 Ruby นะครับหรือว่าเราจะ Summon แบบ 10+1 ก็ได้นะครับโดยใช้ 2,050 Ruby นะครับในการสุ่มนะครับ นี่เลยครับก็จะเป็นการสุ่มกาชานะครับ โดยการใช้ Ruby ในการสุ่ม Lilraider มานะครับซึ่งการสุ่มแบบนี้นะครับเราจะไม่สามารถได้รับ Lilraider ที่เป็นกลุ่มพิเศษนะครับ ก็คือกลุ่ม Lilraider ที่เป็น Line ID นะครับนี่ตัวนี้นะครับจะเป็น Line and Friend นะครับ 3-4 ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Lilraider พิเศษที่จะต้องสุ่มแบบพิเศษเท่านั้นนะครับถึงจะมีโอกาสได้รับนานะครับก็คือเราจะต้องเข้าไปสุ่มโดยนี่เลยครับใช้ Line Friend Rider Summon 10 หรือว่าจะเป็น Line Friend Summon Rider นะครับนี่เลยครับ ซึ่งจะต้องใช้เงินเข้าไปเติมแพ็คนะครับในการซื้อที่ร้านค้านะครับ โดยจะหมดเขตเนี่ยน่าจะเป็นวันที่ 2 เดือน 3 นะครับ ก็มีระยะเวลาพอสมควรนะครับ มีความสามารถที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นกว่าตัวอื่นด้วยนะสำหรับตัว Line Rider นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูความสามารถของตัว Rider ต่างๆนะครับ ที่มีในเกมแล้วกันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Legendary Gate นะครับ ก็คือมีตัวนกฮูกนะครับที่จะสามารถทำ damage ให้กับ Dragon นะครับ หรือว่า raid มังกรต่างๆ แรงขึ้นนะครับ ที่ 5 ดาวนะครับ ได้ถึง 3.5%นะครับ ส่วนนี้เลยครับ สำหรับเชคกี้นะครับจะทำ damage ให้กับ Field Raid ได้แรงขึ้น 3.5% นะครับ อันนี้ก็ไว้ฟาร์มชุดระดับ 2 นะครับ เป็นชุดพวก cri damage ชุดตีคน ชุดป้องกันคนอะไรพวกนี้นะลาดี้นะครับก็จะเป็นตัวหมาป่านะครับที่ทำ damage ให้กับ Techno Magic Gear Raid นะครับแรงขึ้นอีก 3.5%นะครับ อันนี้ก็สำหรับฟาร์มเกียร์ที่เป็นระดับเกียร์ End Game นั่นเองนะครับอาเทียนะครับตัวนี้เนี่ยก็ทำ damage ใน Eclipse ได้รุนแรงขึ้นวีวีทำ damage ให้กับ League of Victory แรงขึ้น 8%โอ้โหแรงขึ้นมากเหมือนกันนะนี่ซีรีน่านะครับได้ HP ใน League of Victory 8%นะครับอาเพรอนนะครับทำให้ได้รับ Attack เพิ่มขึ้นใน League of Honor นะครับนี่เลยครับ 8% Cupid นะครับ Cupid นี่เลยครับได้ HP นะครับ 8%กับพวก Arena นะครับ Eddie เนี่ยได้เปอร์เซ็นต์โจมตีเพิ่มขึ้นใน Guild War Cream ครับก็ได้ HP นะครับ ส่วนพวก World Boss ต่างๆเนี่ยก็จะทำ damage ให้กับพวก World Boss ชนิดต่างๆ ตามชนิดของนักรบ Real Rider เลยนะ ส่วน Real Rider ที่เป็นกลุ่มของ Line ID นะครับ กลุ่มพวกนี้นี่ก็จะมีตั้งแต่ระดับ Ancient เลยนะครับ ก็คือเพิ่ม stat ปกติ 1.5%นะครับ แล้วก็มีแบบพวก Legendary นะครับ Brown Coney Choco แล้วก็ Moon นะครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมีความสามารถ passive ที่ค่อนข้างดีเลยนะ ความสามารถของ Brown เนี่ยก็จะส่งผลให้เราได้รับโกนะครับจากคอนเทนต์ต่างๆนะครับเพิ่มขึ้น 10%นะครับ ส่วน Crony นะครับได้ MDiv 5%แล้วก็เวลาเราเข้า raid Techno Magic Gear Raid หรือ raid อาวุธเวทมนต์นะครับ เราก็จะได้คริสตัลนะครับ drop มากขึ้น 10%นะครับ อันนี้โคตรดีเลยนะครับสำหรับคนที่ไปเล่นสายเป็น End Game Content นะครับโคนี่ก็ทำให้เราได้ Techno Magic Gear เนี่ยเยอะขึ้นนะครับ ส่วนโชโคนะครับโจมตีเพิ่ม 5%โอ้นี่อยากได้มากๆนะครับ ให้โจมตีแรง 5%เนี่ยดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ให้โกนะครับสำหรับการส่ง Dispatch Battle นะครับ ก็คือเวลาเราปกติเราเข้า raid Techno Magic Gear เนี่ย เราจะไม่ได้โกนะ แต่พอเรามีโชโคเนี่ย เราจะได้โกตามจำนวนของ Stamina ที่เสียไปคูณ 250 นะครับ โอ้โห โกงมากๆเลยนะครับ ส่วนต่อไป Moon นะครับ ให้ Max HP 5%นะครับ แล้วก็ได้ Increase Bonus Stamina บวก 10 นะครับ ซึ่งตัว Line Friend เนี่ยมันก็จะอัปเดตมาเรื่อยๆตาม patch นะครับในอนาคตข้างหน้าเนี่ยก็จะมีเยอะขึ้นนะครับ ใครที่อยากเก็บสะสมเนี่ยจะต้องเติมเงินเท่านั้นนะครับ จะต้องเติมแพ็กเกจนะครับในการซื้อนะครับการสุ่มนะครับ Lil Rider นี่ครับตัวนี้เลยนะครับในการสุ่มนะครับ ใช้เงินจริงในการซื้อนะครับ ก็สามารถซื้อได้นะครับ ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับ ซื้อได้เรื่อยๆเลยนะครับ จนถึงวันที่ 2 เดือน 3 นะครับ ก็จะหมดเขตการซื้อนะครับ ใครอยากสนับสนุนคอนเทนต์นี้หรือว่าเกม King's Raid นะก็สามารถมาซื้อกันได้นะครับ เพื่อที่จะได้ลายเฟนนะครับ ตัว Lilraider นะครับ สุดโกงนะครับ เอาละเรามาดูกันนะว่า Lilraider นะครับ มันมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยอย่างที่บอกนะครับ Lilraider แต่ละตัวจะมี stat นะครับ พื้นฐานให้เราเลยนะครับ คือยิ่งเรามี Lilraider เยอะนะครับ เราก็ยิ่งมี stat พื้นฐานเยอะนะครับ เราสามารถเข้ามาดู stat พื้นฐานของเราได้นะครับ ว่า stat พื้นฐานของเราเนี่ย มีอะไรแล้วบ้างนะครับ สำหรับวิธีการเช็ค stat พื้นฐานที่เราได้จาก Lilraider นะครับ เราก็สามารถเอาเมาส์คลิกมาที่ตรงนี้เลยครับ ตรงรูปนี้เลยรองเท้านะครับ รอยเท้า stat พื้นฐานที่ได้ทั้งหมดนะครับ จากตัว Lilraider เนี่ยก็จะโชว์ขึ้นมาตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ถ้าเรามี Lilraider เยอะนะครับ เราก็จะมี buff เยอะนะครับ เราไม่ต้องกลัวว่าเราจะได้ฮีโร่หรือว่า Lilraider เนี่ยที่เป็นแบบระดับอ่อนๆนะครับ ระดับ rare เนี่ยก็ถือว่ามีประโยชน์ทั้งนั้นนะ เพราะว่าเพิ่ม stat เหมือนกันนะครับ ถึงจะน้อยแต่ก็เพิ่มนะครับ เอาละเวลาเราสุ่มนะครับ เวลาเราสุ่ม Lilraider นะครับ จากการสุ่มด้วย Ruby ซื้อด้วยเงินจริง หรือว่าจะเป็นการฟักไข่นะครับ โดยจะได้ 1 ตัวต่อ 1 ครั้งนะครับ แต่ไอ้ฟักไข่เนี่ยมันจะได้ Lilraider แค่ระดับสีฟ้ากับสีม่วงเท่านั้นนะ จะไม่ได้ระดับสีแดงนะครับ แต่ถ้าเกิดเราได้ซ้ำนะครับ เราจะได้เป็นวิญญาณนะครับ เป็นคล้ายๆเป็นลักษณะของ Essence มานะครับ ถ้าเราสุ่มได้ของ Lilraider ที่เป็นแบบสีฟ้านะครับ เราก็จะได้วิญญาณสีฟ้านะครับ ถ้าเราสุ่มซ้ำได้ของ Lilraider ที่เป็นสีม่วง เราก็จะได้วิญญาณสีม่วงนะครับ ถ้าเราสุ่มได้ Lilraider ที่เป็นสีแดงนะครับ เราก็จะได้วิญญาณสีแดงนะครับ วิญญาณเอามาทำอะไร ก็คือเราสามารถเอาวิญญาณเนี่ยมาสุ่มหา Lilraider ได้อีกครั้งนะครับ ก็คือใช้ 10 วิญญาณนะครับในการสุ่มเพื่อที่จะได้ Lilraider ในระดับต่อไปนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ Essence นะครับในระดับสีฟ้านะครับ 10 อัน เราก็จะสุ่มได้ฮีโร่สีม่วง 1 ตัวนะครับ ถ้าได้ซ้ำก็จะได้เป็นตัววิญญาณแทนนะครับ ส่วนใครที่มีวิญญาณสีแดงครบ 10 อันนะครับ เราก็จะสุ่มได้ Lilraider สีทองนะครับ ถ้าเกิดเราได้ซ้ำเนี่ยเราก็จะสามารถได้วิญญาณของ Lilraider ตัวนั้นๆเพื่อทำการ Awakening นะครับ Lilraider ได้นะครับ ต่อไประบบที่ผมแนะนำก็คือจะเป็นระบบ Awakening ครับ Awakening ของ Lilraider นะครับ เราจะ Awakening ของ Lilraider ได้ก็ต่อเมื่อเราสุ่มได้ Lilraider ตัวนั้นซ้ำนะครับ มันจะได้วิญญาณมานะครับ อย่างตัวนี้นะครับชักเม่นะครับที่ผมมีนะครับ ของ Legendary เนี่ยสามารถใช้วิญญาณในการ Awakening เพื่อเพิ่ม stat นะครับที่ตัว Lilraider ให้กับเราได้นะครับ ก็คือสามารถทำได้ถึง 5 ดาวเลยนะครับสูงสุดนะครับ โดยจะต้องใช้ทั้งหมดเนี่ย9ตัวนะครับในการใช้ในการทำ5ดาว 1 ตัวเนี่ยต้องสุ่ม Lilraider ให้ได้ 9 ตัวนะครับ แล้วการ Awakening ของ Lilraider เนี่ยจะไม่มีโอกาสผิดพลาดนะครับ ไม่มีโอกาสล้มเหลวนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะตีแตกนะครับ เราสามารถสุ่ม Lilraider 9 ตัวแล้วก็มา Awakening ให้ได้ 5 ดาวได้ 100% นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ต่อไปครับระบบให้อาหารนะครับ Lilraider เนี่ยมันก็จะสามารถเพิ่มค่า Happiness ได้นะครับ โดยการใช้ Treats นะครับหรือขนมนะครับในการป้อน Lilraider นะครับ ในการป้อน Lilraider 1 ครั้งจะได้ 25%นะครับ ถ้าเราป้อนทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ เราก็จะให้ค่า Happiness เต็ม 100%นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วตัว Lilraider เนี่ยก็จะให้ของขวัญเรานะครับ เป็นรางวัลตอบแทนนะครับ ซึ่งรางวัลตอบแทนเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ทั้ง Stamina เศษสุ่ม UT เศษสุ่ม UW นะครับ หรือว่าจะเป็นเศษสุ่มตัว Soul Weapon อะไรต่างๆนะครับ เป็นรางวัลที่ค่อนข้างมีประโยชน์เลยเนี่ย อย่างผมได้เนี่ยก็คือได้ Stamina 20 ขวดนะครับ แล้วตัว Lilraider เนี่ยก็จะเข้าสู่สภาวะนอนหลับนะครับ เราไม่สามารถเรียก Lilraider ออกมาวิ่งเล่นข้างนอกได้นะครับ ถ้าเกิดเราส่ง Lilraider กลับไปในตัว Index นะครับ ต่อไปนะครับ การวาง Lilraider 5 ตัวนะครับ Press นะครับ การโชว์ Lilraider 5 ตัวบนนะครับ ตัวนี้นะไม่มีผลในการคิด stat ของเรานะ แต่มันจะมีผลในการที่ว่า Lilraider เนี่ยจะออกมาวิ่งโชว์แค่ในล็อบบี้แค่นั้นนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ ยกเว้นแต่เอา Lilraider มาโชว์นะครับ ระวังกันนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่มี Lilraider ในการนอนหลับอยู่หรือพักผ่อนอยู่เนี่ย ในสถานะ resting เนี่ย ถ้าเราถอน Lilraider ออกมาเนี่ย เราจะไม่สามารถเอา Lilraider กลับขึ้นมาโชว์ได้นะครับ ต้องรอเวลาเป็นระยะเวลา 8 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็ระวังกันด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ Lilraider ที่อยู่ในระดับ Legendary นะครับ มันจะมีท่าทางพิเศษเนาะเขาเรียกว่า perform นะครับ ตัวนี้ในการโชว์นะครับ skill โชว์ความน่ารักต่างๆของน้องๆนะครับ น้องๆเนี่ยก็สามารถโชว์ความน่ารักได้เต็มที่นะครับ แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีท่าทางไม่เหมือนกันนะครับนี่เลยครับ อันนี้ผมก็จะโชว์คร่าวๆนะครับของ Lilraider ที่ผมมีระดับ Legendary ที่ผมมีนะครับ แต่ละตัวก็มีความน่ารักบ้องแบ๊วแตกต่างกันออกไปนะครับ World Boss 3นี่โอ้โห น่ารักมากนะครับ โอ้ยนอน อ่ะ ส่วนวิธีการนำ Lilraider วิ่งตามเรานะครับเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆสังเกตไหมว่าผมมี Lilraider วิ่งตามผมใน map เลยนะครับ ตามต้อยต้อยต้อยเลยนะครับ อันนี้มันทำยังไงเนาะ อ่ะ ก็คือเราต้องเข้ามาตั้งเซตนะครับ Lilraider นะครับในบ้านนะครับ เข้ามา visit Lilraider ใน House ก่อนนะครับ แล้วก็คลิกที่ตัว Lilraider นะครับ กด Manage นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ เลือกมงกุฎให้ Lilraider ได้ 1 ตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็น Main Lilraider ของเรานะครับ Lilraider ตัวนี้ก็จะวิ่งวิ่งตามเราทุกครั้งนะครับที่อยู่ใน map นะครับทำให้น้องๆเนี่ยวิ่งตามเราต้อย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 น่ารักมากๆเลยนะครับ ผมลืมพูดไปเกี่ยวกับระบบ Treats นะครับ หรือระบบการให้อาหารนะครับ เราไม่ต้องซีเรียสมากนะว่าเราจะให้อาหาร Lilraider หรือเปล่านะครับ น้องจะหิวไหม ความสัมพันธ์จะลดไหมอันนี้นะครับ บอกเลยนะครับว่าไม่ลดนะครับ เพราะว่าการให้อาหารเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลต่อความสัมพันธ์หรือเพิ่มค่า stat ให้น้องนะ แค่เราจะได้รางวัลนะครับ ในการให้อาหารครบ 4 ครั้งเท่านั้นเองนะครับ โดยอาหารเนี่ยครับนี่เลยนะครับ จะอยู่ที่มุมบนด้านขวานะครับ เต็ม 100 ชาร์จนะครับ แต่ละชาร์จนะครับใช้เวลาในการชาร์จเนี่ยถ้าจำไม่ผิดอ่ะ6ชั่วโมงนะครับ ก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆจะใช้เวลาเต็มชาร์จ100ชาร์จเนี่ยต้องใช้เวลาถึง 22 วันเลยนะครับ การให้อาหารน้องๆเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาซีเรียสให้ทุกวันนะครับเราอาจจะให้ทุกๆ 22 วันก็ได้นะครับ แล้วก็มาเก็บรางวัลที่น้อง Lilraider ให้กับเราทุกครั้งที่ให้อาหารครบ 4 ครั้งนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เป็นระบบที่จะต้องมาให้ทุกครั้งอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนใครนะครับที่มี Lilraider ตัวไหนน่ารักน่ารักอยากจะอวดนะครับ ก็สามารถโพสต์แล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับที่ใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับให้กำลังใจผมในการทำคลิปนะครับ โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Leela Channel ขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ